สวัสดีครับ คลิปนี้เราจะนำโปรแกรม R นะมาช่วยในการหารากที่ k ของจำนวนจริงบวก r นะแล้วก็โดยใช้ลิมิตของลำดับ นะเนื้อหาสูตรคำนวณนะก็ขอให้ย้อนกลับไปดูคลิปก่อนหน้านี้นะคลิปหมายเลข 302 303 นะในคลิปนี้จะเน้น การเขียนโปรแกรมภาษา R ตัวอย่างการคำนวณนะในคลิปก่อนหน้านี้นะต้องการหารากที่ 2 ของ 365นะใช้สูตรคำนวณอะไรนะ xn บวก1เท่ากับ xn ลบด้วย xn กำลัง2ลบ365 หารด้วย 2xn นะ สูตรนี้นะลู่เข้าสู่รากที่ 2 ของ 365 นะย้อนกลับไปดูได้เลยนะ n เป็น1นะนี่ค่าเริ่มต้น 20 n เป็น 2 คำนวณละนะมันจะลู่เข้าเรื่อยๆจนกระทั่งซ้ำกันหมดเลยเห็นไหม ทศนิยมเนี่ย10 กว่าตำแหน่งซ้ำหมดเลย ก็แปลว่าเลขตัวเนี้ยนะเป็นรากที่ 2 ของ 365 โปรแกรมนะที่ใช้เขียน มีหลายภาษานะ Python R นะ Maxima ในที่นี้ขอใช้โปรแกรม R เนื่องจากเป็นโปรแกรมฟรีนะ การติดตั้งโปรแกรม R ก็ย้อนกลับไปดูคลิป 193 การใช้ R Studio ในการเขียนโปรแกรมก็ย้อนกลับไปดูคลิปหมายเลข 206 นะเนี่ยเริ่มตั้งแต่ดาวน์โหลดติดตั้งนะใครมีอยู่แล้วก็เดี๋ยวเขียนโปรแกรมได้เลย การใช้ R Studio นะเขียนโปรแกรม Data Editor นะสั่ง run นะ กลับไปดูคลิป 206 เปิด R Studio แล้วนะแล้วเขียนโปรแกรมสัก 12 บรรทัดเนี่ย มาดูความหมายของ 12 บรรทัดนี้กัน สูตรคำนวณมาจากคลิปหมายเลข 302 สูตรคำนวณคืออะไรคือสูตรนี้ นะ อันนี้เทอมทั่วไปแล้วนะ รากที่ k ของจำนวนจริงบวก r นะ บรรทัดที่1นะสั่งลบหน้าจอก็ เคลียร์จอภาพให้ว่างนะภาพที่ได้จะได้สวยงาม Option ตัวนี้ก็หมายถึงแสดงผลตัวเลข 14 ตำแหน่งนะหรือบางครั้งก็เลขที่มีนัยสำคัญ 14 ตัว นะภาษาคอมพิวเตอร์โดยทั่วไปก็จะมีการเตรียมตัวแปรมิติเนี่ยอันนี้ก็ตัวแปร array นะ x เนี่ยเตรียมที่ไว้ 20 ที่ นะ k กำหนดค่าเป็น 2 R กำหนดค่าเป็น 365เนี่ยภาษา R นั่นนะบางครั้งก็ใช้เท่ากับบางใช้ก็เครื่องหมายเป็นมากกว่าเครื่องหมายลบความหมายคือฝากค่าไว้ที่ตัวแปร ฝากเลข 2 ไว้ที่ตัวแปร k ฝาก 365 ไว้ที่ตัวแปร r ในคลิปหมายเลข 302เนี่ยจะบอกว่าต้องกำหนดค่าเริ่มต้นใกล้ๆกับค่าจริงอันนี้คือกำหนดค่าเริ่มต้น นะภาษาคอมพิวเตอร์นะ do loop while for นะ ภาษา R ใช้ตัวนี้นะ n นะตั้งแต่ 1 ถึง 20นะ x 2นะมีค่าเป็นนะ พิมพ์สูตรละ xn ลบ xn กำลัง k ลบ r เห็นไหม ถัดไปก็หารด้วยนะ k คูณ xn กำลัง k ลบ 1 มาจากสูตรนี้สูตรนี้มาจากคลิปหมายเลข 302นะเบื้องหลังการคำนวณแท้จริงนะก็จะบันทึกคลิปให้ดูต่อไป นะพิมพ์สูตรเสร็จแล้วนะ บรรทัดที่ 11นะ บรรทัดที่ 8 กับบรรทัดที่ 10 ก็รูปแบบทั่วไปเห็นชัดเจนนะคำสั่งอยู่ในเครื่องหมายปีกกานะคือภาษา R บรรทัดที่ 11นะ ตัวแปร x ที่คำนวณไว้แล้วเนี่ยฝากค่าไว้ในนะ table เสร็จแล้วก็เอา table นั้นพิมพ์ออกมาดูนะ ในการใช้งานโปรแกรม R Studio นะจะสอนวิธีว่าพิมพ์โปรแกรมเสร็จแล้วนะบันทึกโปรแกรมเซฟเก็บไว้นะสั่งรันโปรแกรมนะเนี่ยจะคลิกรันแล้วนะย้อนกลับไปดูนะในคลิปหมายเลข 206 สั่งรันแล้วนะ รันโปรแกรมแล้วนะอันนี้ก็จะได้ เป็นการทบทวนคำสั่งนะ echo on off นะไปดูการใช้งานโปรแกรม R นะก็ให้เห็นทั้งหมดนะว่าที่เราพิมพ์เมื่อตะกี้นี่ x 1 20 เราเป็นคนกำหนดค่าเอง x 2 19 x 3 19.10 เห็นไหมมันจะลู่เข้าจนกระทั่งซ้ำกันทุกตำแหน่งนะแปลว่า รากที่ 2 ของ 365 มีค่าเป็นนะ 19.10497317453 นี่แหละ 4543 ตัวเนี้ยนะ อ่ะโปรแกรมแรกเสร็จละนะ ในคลิปหมายเลข 303นะก็แนะนำสูตรคำนวณอีกตัวหนึ่ง นะ ค่าเริ่มต้นนะ ภาษาคอมพิวเตอร์บางภาษาค่าเริ่มต้นเริ่มต้นที่ x 0ภาษาคอมพิวเตอร์บางภาษาเริ่มต้นที่ x 1นะเพราะฉะนั้นใช้โปรแกรมอะไรก็ดูค่าเริ่มต้นให้ดี นะสูตรคำนวณตัวนี้นะย้อนกลับไปดูนะว่าในคลิปหมายเลข 303 ยืนยันแล้วล่ะว่าถ้ามันลู่เข้า จะลู่เข้าสู่รูทที่ 2 ของ 365 พิมพ์โปรแกรมที่ 2 กันนะสูตรนี้มาจากสูตรคำนวณในคลิปหมายเลข 303 บรรทัดแรกเหมือนกันนะลบหน้าจอทำหน้าจอให้ว่าง นะอันนี้ให้แสดงผล 15 ตำแหน่งหรือเลขนัยสำคัญ 15 ตัว ตัวแปรมิติเตรียมที่ไว้แล้ว ฝาก 2 ไว้ที่ตัวแปร k ฝาก 365 ไว้ที่ตัวแปร r นะในคลิปหมายเลข 303 จะบอกว่าค่าเริ่มต้นต้องเลือก 2 ตัวนะที่มันขนาบค่าประมาณรากนะ อยากได้รากที่ 2 ของ 365 มันก็คงอยู่ระหว่าง 100 กับ อยู่ระหว่าง 10 กับ 20 นะนึกง่ายๆ 10 กำลัง 2 ก็ 100 20 กำลัง 2 ก็ 400 365 มันอยู่ระหว่าง 100 กับ 400 นะ x 1 มีแล้ว x 2 มีแล้วนะก็เริ่มต้น x 3นั้นลูปของนะ for n 2 ถึง 12 นะ สูตรนี้นะในกรอบนี้มาจากคลิปหมายเลข 303 นะ xn นี่ไง xn กำลัง k ลบ r พิมพ์ละคูณกับนะ xn ลบ xn ลบ1เนี่ยหารด้วย xn กำลัง k ลบด้วย xn ลบ1กำลัง k นะสูตรนี้พิมพ์เสร็จละ ฝากตัวแปร x นะไว้ที่ table แสดงค่าที่เก็บไว้ใน table ออกมานะอันนี้ก็เป็น ภาษา R อย่างง่ายๆนะ สั่งรันโปรแกรมนะอย่าลืมนะไปดูคลิปหมายเลข 206 การใช้ R Studio การพิมพ์โปรแกรมแล้วก็สั่งรัน คลิกรันแล้วนะ output ที่ได้นะนี่คือทบทวนคำสั่งนะ x 1 10 x 2 20 เราเป็นคนพิมพ์เข้าไปเองนี่โปรแกรมเริ่มคำนวณแล้วนะ จนกระทั่งรูเข้าสู่เห็นไหม 19.1049731745428 นะตัวนี้นะถ้าพบเห็นก็อย่าแปลกใจนะ มันเกิดการซ้ำมากๆมีการหารด้วยศูนย์มันก็หยุดการคำนวณเหมือนกันนะ ได้รากแล้วนะ เพราะการเขียนโปรแกรม R นะก็ย้อนกลับไปดูคลิปนะ สองคลิปที่กล่าวมาแล้วนะอยากรู้เนื้อหาทางทฤษฎีนะว่า ถ้าเป็นรากของนะ รากที่ k ของจำนวนจริง r ก็ใช้สูตรคำนวณได้ 2 แบบแต่ถ้ารากของฟังก์ชัน f(x) เท่ากับ 0 จะทำยังไง ติดตามคลิปต่อไป สวัสดีครับ